สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Bible Today นะครับทุกวันเรามีโอกาสได้อ่านพระคำพระเจ้า ทุกวันมีโอกาสได้ใคร่ครวญและภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืนคือทำตามที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำและสำหรับผมเชื่อว่าโดยฤทธิ์เดชจากพระวจนะของพระเจ้านะครับจะเข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข อุปนิสัยที่ไม่ดีเราหลายอย่างพี่น้องครับผมเองก็ยังมีหลายอย่างยังบกพร่องอยู่ และทุกวันนี้ก็ยังจำเป็นต้องใช้ฤทธิ์เดชจากพระวจนะพระเจ้าบวกกับการทรงนำและการช่วยเหลือที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตกับเราพระองค์มาเพื่อที่ช่วยเราเข้าใจความจริงนะสามารถประยุกต์ความจริงจากพระคำออกมาเป็นการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระบิดาถวายเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องท่านใดที่ไม่ค่อยชอบอ่านพระคัมภีร์ถ้าฟังอยู่กลับใจใหม่นะครับพี่น้องเพราะพระคำพระเจ้าสำคัญสำหรับชีวิตคริสเตียนอย่างมากทีเดียวนะครับเป็นทั้งอาหารฝ่ายวิญญาณเป็นทั้งอาวุธนะครับเป็นพระแสงพระวิญญาณที่เราสามารถใช้ต่อสู้กับยุทโธปายของพญามารได้ด้วยนะครับวันนี้มาดูด้วยกันสุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้านะครับ จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง เป็นคำสั่งจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจนะฮะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ ถ้าใจเราเองพี่น้องครับไม่ได้ไว้วางใจในพระเจ้าเลยพี่น้องครับก็คงไปกันลำบากแน่นอนเหมือนกับเมื่อเราแต่งงานกับผู้หญิงสักคนหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้เชื่อใจไว้วางใจกันเลยนะครับ ปัญหาเกิดขึ้นไหมครับพี่น้องแน่นอน ด้วยนี้พระพิมพ์ว่าด้วยสุดใจ สุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิดด้วย พูดง่ายว่าพี่น้องครับในเมื่อเราเข้ามาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า นะฮะเราเข้ามาอยู่ในการดูแลการปกครองของพระเจ้าเราก็ต้องไว้วางใจในแผนงานของพระเจ้าที่มีไว้สำหรับเราใช่ครับบางครั้งมันก็ไม่ตรงตามความคิดของเราเพราะจริงๆแล้วพระเจ้าไม่สนใจเรื่องความคิดของเรานะครับพระเจ้าเราเนี่ยมาสนใจในความคิดของพระองค์จำได้ไหมครับจงมาสนใจในความคิดของพระองค์เพราะพระองค์จะเทความคิดของพระองค์ให้กับเรา พระองค์จะสอนเราพระองค์จะขยายให้เราเข้าใจมากขึ้นแต่ถ้าเราเองเอาความคิดของเราพี่น้องครับเข้ามา <laughs> วุ่นวายกับความคิดของพระเจ้า ชีวิตคริสเตียนเราก็คงจะไม่ work แน่นอน นั้นวันนี้พี่น้องครับให้เราไว้วางใจนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามจงมั่นใจพระเจ้ารู้พระเจ้าดูพระเจ้าเห็นพระเจ้ารู้ครับว่าพี่น้องกำลังเจ็บป่วยอยู่ พระเจ้ารู้ครับว่าเรากำลังมีปัญหาเรื่องการเงิน พระเจ้ารู้ทุกอย่างแต่ทุกอย่างให้เป็นไปตามวิธีการของพระเจ้า เราเพียงแต่ระบายความในใจพระเจ้าคืออธิษฐานมอบนะปัญหาทุกอย่างไว้กับพระเจ้า พระคัมภีร์บอกแล้วครับ ให้เราฮะทูลต่อพระเจ้านะครับสำหรับความปรารถนาทุกอย่างต่อพระองค์ด้วยใจขอบพระคุณด้วยด้วยการอธิษฐานวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องอย่าจมอยู่กับปัญหานะครับอย่าให้ปัญหามาทับถมเราจนเรารู้สึกอึดอัดพี่น้องครับชีวิตฝ่ายวิญญาณเรารู้สึกย่ำแย่เราต้องเป็นฮะเป็นคนที่ไว้วางใจในพระเจ้าแล้วก็อย่าไปพึ่งพาความรับรู้ตนเอง อุปนิสัยเดิมวิถีชีวิตเดิมนะฮะเราเน้นเรื่องการพึ่งพาตัวเองมากกว่าใช่ไหมครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนประมาณนั้นนะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับ ชีวิตเราอยู่ในการดูแลที่มาจากพระเจ้าเราก็ต้องทูลขอเราต้องพึ่งพานะการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าสำหรับพระเจ้าพระองค์นั้นไม่มีขีดจำกัดพี่น้องครับถ้าเราพึ่งพามนุษย์หรือพึ่งพาตัวเราเองตัวเราเองมีขีดจำกัด เดี๋ยวนี้การอธิษฐานเลยสำคัญมากสำหรับคริสเตียนคืออธิษฐานคือทูลขอความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าผมเองก็ทูลขอความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าในเรื่องการใช้เทคโนโลยีนะการทำงานในพันธกิจต่างๆโครงการต่างๆที่ต้องออกไปทำงานในแต่ละวันก็ขอสติปัญญาขอความรู้แม้แต่ขอถ้อยคำผมต้องขอต่อพระเจ้า เพราะเราต้องใช้คำพูดทุกวัน นะครับเมื่อเราใช้คำพูดทุกวันบางครั้งต้องคุยกับคนที่ไม่เป็นคริสเตียน หรือบางครั้งก็คุยกับคนที่ไม่เป็นเป็นคริสเตียน ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคำพูดขอรับการรับรองที่มาจากพระเจ้านะเป็นถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้และสติปัญญาขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเอาเลยพี่น้องครับมาดูด้วยกันวันนี้ในเรื่องของการอธิษฐานนะผมก็มีคำอธิษฐานทุกวันนะตอนนี้ผมใช้พระคัมภีร์แต่ละข้อนะครับดึงออกมาเป็นคำอธิษฐานก็คือการภาวนาพระคำพระเจ้านั่นเองพี่น้องลองเอ่อเรียนรู้ด้วยกันนะครับเมื่อเราอ่านพระคำพระเจ้าแล้วเราก็ใคร่ครวญ นะว่าพระเจ้าสอนอะไรบ้าง มี กฎข้อบังคับอะไรบ้างคำเตือนอะไรบ้างนะครับที่พระเจ้าเตือนเราผ่านพระวจนะของพระองค์ วันนี้พี่น้องครับข้าแต่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่านะผมใช้สองประโยคนี้เป็นหลักเลยนะครับฝ่ายผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าต้องไม่เป็นคนที่ชอบการทะเลาะวิวาทแต่ต้องมีใจเมตตาต่อทุกคน เป็นครูที่เหมาะสมและมีความอดทนแม่มีคุณสมบัติหลายอย่างนะครับในคัมภีร์ข้อนี้นะครับมาดูด้วยกันพี่น้องครับ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยข้าพระองค์สามารถยับยั้งชั่งใจได้ เพราะถ้าหากเราไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้พี่น้องครับการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นแน่นอน พี่น้องครับด้วยนี้การที่เราใช้ฤทธิ์เดชของพระเจ้าข่มใจเราไว้ก็คือเอาชนะจิตใจตัวเองด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่คริสเตียนทุกคนต้องฝึกนะครับพี่น้อง โดยส่วนตัวเราไม่สามารถเอาชนะตัวเองได้เลยพี่น้องครับเราแพ้ใจตัวเองมาตลอดเราก็รู้ดีแต่เมื่อเราเข้ามาอยู่ในวิถีของพระเจ้าเราพึ่งพาพระเจ้าอธิษฐานพี่น้องครับเหมือนที่เพลงบอกเอามือวางไว้ที่ใจเลยอธิษฐานพี่น้องครับขอพระเจ้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขที่เราเองทุกคนพี่น้องครับสามารถที่จะยับยั้งชั่งใจได้การยับยั้งชั่งใจต้องเกิดขึ้นโดยฤทธิ์เดชที่มาจากพระวจนะของพระเจ้านะเป็นคริสเตียนที่มีใจที่สงบนิ่ง สำคัญไหมครับสงบนิ่งเหมือนเด็กที่หย่านมแล้วในอกของมารดานะก็อยู่ในสดุดีหนึ่งร้อย หนึ่งสามหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่น้องไปอ่านดูนะครับสงบนิ่งเหมือนเด็กที่หย่านมแล้วในอกของมารดา ใจเราจะนิ่งได้ก็ต่อเมื่อเรามีพระคำพระเจ้าอยู่ในใจของเรา ไม่ล่วงละเมิดไปกับความบาปก็เพราะมีพระคำพระเจ้ายับยั้งชั่งใจก็ต้องโยงไปที่สุดีร้อยสิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปกับพระองค์ใจที่สงบนิ่งเกิดการยับยั้งชั่งใจถึงแม้จะมีการล่อลวงเกิดขึ้นก็ตามแต่เราสามารถที่ผ่านพ้นไปได้เพราะถ้อยคำของพระเจ้าเพราะฤทธิเดชจากพระวจนะนั้นเข้ามายับยั้งความคิดนะเข้ามายับยั้งการกระทำนะที่จะเกิดขึ้น และสามารถที่แก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความคิดของพระองค์เห็นไหมฮะพระเจ้าว่าเราจะเทความคิดของเราแก่เจ้า เราจะให้ถ้อยคำเราแจ้งแก่เจ้าชัดเจนมากเพราะการอ่านพระคำพระเจ้าพี่น้องครับในแต่ละวันนั้นพระเจ้าจะสอนเรานะในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะเราจะไม่งงงกงกงหรือไม่ ไปฟังนะครับความคิดกับมนุษย์เพราะพระเจ้าบอกเข้าลี้ภัยในพระเจ้าดีกว่าเชื่อใจมนุษย์ คริสเตียนต้องฝึกที่จะเชื่อใจพระเจ้าแล้วก็ฟังว่าพระเจ้าสอนพระเจ้านำยังไงในปัญหาต่างๆสำหรับผมผมเชื่อว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นมนุษย์ทุกคนทั่วโลกนี้นะก็อยู่ในพระคัมภีร์นะครับและคำตอบทุกอย่างก็อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าขอเพียงแต่เราอ่านและขอการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับและที่สำคัญคือไม่เป็นคนที่ชอบทะเลาะวิวาทไม่ว่าระหว่างสามีภรรยา ระหว่างเรากับเพื่อนบ้าน พี่น้องคิดดูนะครับถ้าหากเราจ้องแต่ทะเลาะกันก็คือมองในส่วนที่ไม่ดีของกันและกันทั้งที่พระเจ้าสอนว่าให้มองในส่วนที่ดีของเขาอยู่เสมอของเพื่อนบ้านก็ดี นะของคนทั่วๆไปก็ดี เราดูหนังดูละครพี่น้องก็ต้องระวังนะครับในนี้มันมีกลลวงกลอุบายซาตานเราดูสื่อต่างๆนะข่าวต่างๆก็ต้องระมัดระวัง เราดูข่าวการเมืองก็ต้องระมัดระวังพี่น้องครับเราต้องดูด้วยใจที่ประกอบด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการ ชักจูงชักนำให้เข้าสู่การทะเลาะวิวาทเราต้องยับยั้งชั่งใจพี่น้องครับอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเรา บางคนใจร้อนบุ่มบามแต่พี่น้องมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาในเรื่องนี้ วันนี้ขอให้พี่น้องพึ่งพาในพระเจ้าอย่าพึ่งกำลังของตัวเองข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยเห็นไหมพี่น้อง ผมวิงวอนต่อพระเจ้าที่จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เข้ามาช่วย ปรับนะทัศนคติให้ข้าพระองค์เป็นคนที่มีใจเมตตา นะครับใจเมตตานี้เป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมพี่น้องเพราะเราเองก็ต้องมีใจเมตตาสงสารผู้อื่นนะ ใจเราสำคัญแม่ถ้าใจเราพี่น้องครับเป็นใจที่ใจจืดใจดำนะพี่น้องใจแข็งกระด้าง โอกาสที่เราจะสำเร็จตามพระคำพระเจ้าก็คงจะไม่มี เพราะคนที่มีใจไม่เชื่อฟังพระเจ้าจะทำงานเกิดผลไม่ได้พระเจ้าต้องการเรามีใจที่เมตตาสงสารเรียนรู้ที่จะให้ความช่วยเหลือคนที่ยากไร้ พี่น้องครับ คนที่ยากไร้พี่น้องครับเขาต้องการความช่วยเหลือมันคริสเตียนเมื่อเราอยู่ท่ามกลางคนเหล่านี้เราช่วยตามกำลังที่พระเจ้าให้เราช่วยแต่อย่าไปปฏิเสธไม่ช่วยเลยไม่ได้พี่น้องครับเราต้องช่วย เช่นอย่างเงี้ยอย่างช่วยเรื่องการเงินพระบิดาบอกอะไรครับก็อย่าคิดว่าจะได้คืนเราช่วยเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเราเชื่อว่าเงินก้อนนี้เป็นของพระเจ้าถ้าพระเจ้าเร้าใจเราช่วยจะเป็นสิ่งของกำลังก็ดีนะที่เราจะช่วยเขาหรือเงินทองก็ดีเราช่วยด้วยใจสมัคร ช่วยเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าพี่น้องครับเหมือนที่พระบิดาบอกว่าท่านทั้งหลายทำกับใครนะครับ ถึงแม้สิ่งเล็กน้อยที่ท่านทำนั้น จะไร้ประโยชน์ก็หาไม่ได้หรือเท่ากับทำกับเราด้วย นะผมตระหนักเรื่องนี้นะครับเราช่วยใครไปเท่ากับนะกำลังทำกับพระเยซูเจ้าด้วยวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับขอให้เราทุกคนนะครับเรียนรู้ที่จะมีการช่วยเหลือผู้อื่น บางทีก็ช่วยหนุนใจก็ได้ช่วยชูใจก็ได้นะครับอย่างเงี้ยเราอยากจะช่วยพี่น้องนะครับในจังหวัดของเราให้ได้รับความรอดนะวิธีที่ควรทำให้สุดคืออธิษฐานก่อนถูกไหมพี่น้องขอความเมตตาตอนนี้ผมไปเทศนาที่ไหนผมก็หนุนใจพี่น้องที่อธิษฐานเผื่อคนจังหวัดตรัง ที่เห็นคนตรังทุกคนรับการปลดปล่อยจากวิญญาณต่างๆที่ครอบงำอยู่อยากเห็นคนตรังทุกคนในทุกอำเภอได้รับความรอดเห็นไหมครับนี่ก็เป็นช่วยเหลืออีกทางหนึ่งพี่น้องครับถึงแม้ว่าดูเหมือนก็แค่อธิษฐานเนี่ยนะใช่ครับ อย่าลืมว่าเราอธิษฐานกับใครครับเราอธิษฐานขอวิงวอนต่อพระเจ้า ซึ่งพระเจ้าแต่ว่าไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ทรงกระทำไม่ได้ นั้นอยากหนุนใจพี่น้องนะครับเราควรที่มีใจเมตตาและสงสารผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นและเป็นผู้เผยพระวจนะด้วยใจที่กล้าหาญ เราทุกคนถูกเลือกถูกเรียกมาเพื่อที่จะประกาศและเป็นพยาน การเล่าคำพยานของพระเยซูคริสต์เป็นหัวใจของการเผยพระวจนะพี่น้องไปอ่านได้ในวิวรณ์บทที่สิบเก้าข้อที่สิบนะครับ การเล่าคำพยานของพระเยซูคริสต์ทูตสวรรค์พูดกับยอห์นบันทึกชัดเจนว่านั่นแหละครับคือหัวใจของการเผยพระวจนะนั้นเราต้องมีความกล้าในการประกาศเป็นพยาน อย่าไปกลัวอย่าไปอาย ผมเองท้าทายพี่น้องคริสตจักรตรังนะสมมติที่จักรตรังมันนมัสการพระเจ้าปกตินะมีสมาชิกประมาณทั้งสี่ร้อยสิบคนในสี่ร้อยห้าสิบคนนี้พี่น้องครับ นำสักหนึ่งคนประกาศสักหนึ่งคนก่อนสิ้นปีนี้ นะครับมา รู้จักกับพระเจ้ามากลับใจใหม่มาเป็นคริสเตียน ก็เท่ากับว่าปีต่อไปปีสองพันยี่สิบสี่สมาชิกคริสตจักรตรังก็จะมีเท่าไหร่ครับเรามีสี่ร้อยห้าสิบแล้วบวกมาอีกสี่ร้อยห้าสิบนะฮะเราก็มีเท่าไหร่ครับเก้าร้อย เห็นไหมครับพอมีเก้าร้อยนะครับสิ่งที่ผมได้ท้าทายพี่น้องคริสตจักรตรังคือเราจะมีการนมัสการสองรอบแน่นอนพี่น้องครับด้วยนี้รอบแรกสี่ร้อยสิบคนใช่ไหมครับเริ่มตั้งแต่เช้าเลยอรอบสองก็เข้ามาอีกในช่วงบ่าย ก็จะมีประชากรเจ้าเพิ่มขึ้นในคริสตจักรนะครับเป็นคนงานที่มีความอดทนนานอดทนนะก็ดีอยู่แล้วพี่น้องครับต้องนานด้วย งานรับใช้พระเจ้าพี่น้องครับต้องใช้ความอดทนและเป็นความอดทนที่นานด้วย มันการที่เราอยู่กับพระคำพระเจ้าทุกวันทุกวันพระเจ้าจะฝึกใจเราพี่น้องครับให้มีความอดทนมากขึ้นนะเพราะอะไรเพราะเริ่มใช้ความคิดของพระเจ้าแต่ถ้าเราใช้ความคิดของเราเองอุปนิสัยตัวเก่าๆเราพี่น้องครับรับรองว่าอดทนไม่นานแล้วก็ละทิ้งเลิกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าหนุนใจพี่น้องครับและมีความเข้าใจและเข้าถึงน้ำพระทัยแห่งพระเจ้า เห็นไหมเมื่อเรารับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยนะครับเราเริ่มที่จะใช้เวลากับพระคำพระเจ้ามากขึ้นอธิษฐานมากขึ้น นะออกไปเยี่ยมเยียนออกไปหนุนใจพี่น้องออกไปช่วยเหลือพี่น้องเราก็จะเริ่มที่เข้าใจถึงน้ำพระทัยพระเจ้ามากขึ้น ข้าพระองค์อธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูเจ้าอาเมน นี่ก็เป็นการดึงพระคำพระเจ้าหนึ่งข้อ มาใคร่ครวญ นะครับหลังจากนั้นก็กลั่นออกมาเป็นคำอธิษฐาน เห็นไหมพี่น้องหนึ่งข้ออธิษฐานหนึ่งข้อหนึ่งข้ออธิษฐานหนึ่งข้อผมทำแบบนี้ทุกวัน ก็เพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าสองก็เป็นการฝึกนะชีวิตผมด้วยนะครับที่จะมีหัวใจการอธิษฐานอยู่ตลอดเวลานะเป็นนักอธิษฐานทุกคนเป็นได้พี่น้องครับเพียงแต่พี่น้องขี้เกียจจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเองใช่ไหมครับบางทีเราเคยชินอยากอยู่เฉยๆนะครับอยากไปโบสถ์ปกตินะครับทุกวันอาทิตย์แต่ไม่อยากทำอย่างอื่นละนะฮะก็แค่ไปโบสถ์วันอาทิตย์นะไปฟังอาจารย์เทศนาไปถวายทรัพย์นะคุยกับพี่น้องบางคนเป็นคริสเตียนในกรอบแค่นี้เองแต่ทุกวันนี้พี่น้องครับ ตลอดหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะอย่างพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวันอ่านไม่พอนำพระคำพระเจ้ามา อธิษฐานกับพระเจ้านะครับไม่พอโทรศัพท์เป็นหนุนใจคนนั้นบ้างออกไปประกาศบ้างออกไปเยี่ยมเยียนบ้างลองพี่น้องครับผมเชื่อพี่น้องจะเติบโตขึ้นแน่นอนเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณอย่าเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณตลอดไปพี่น้องครับเชื่อพระเจ้ามาสิบปีหลายคนยังเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณอยู่เลยทุกวันนี้ วันนี้กลับใจใหม่กับพระเจ้าอาเมนพี่น้องและพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับเช่นกันครับสวัสดีครับ